ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eagle of No มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ แอดไลน์ ไอ ดี แอท เอช เอ็ม คิว ศูนย์ ห้า เก้า เก้า ที อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eagle of No สวัสดีครับ พบกับ Eagle of No กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
พระสมเด็จรุ่นอนุสรณ์หนึ่งร้อยปี วัดระฆัง ที่สร้างขึ้นในโอกาสครบรอบหนึ่งร้อยปี แห่งการมรณภาพท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุฒาจารย์โตพรหมรังสี ตรงกับวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า พิธีในการจัดสร้างวัตถุมงคลรุ่นอนุสรณ์หนึ่งร้อยปี วัดระฆังโฆสิตาราม นับได้ว่าเป็นพิธีที่ยิ่งใหญ่พิธีหนึ่งในสมัยนั้น วัตถุมงคลที่จัดสร้างในครั้งนั้นประกอบไปด้วย หนึ่ง พระพุทธรูปจำลององค์พระประธาน สอง พระกิ่งจำลององค์พระประธาน สาม รูปเหมือนสมเด็จพระพุฒาจารย์โต สี่ รูปเหมือนร้อยองค์สมเด็จพระพุฒาจารย์โต ห้า เหรียญสมเด็จพระพุฒาจารย์โต หก พระผงพิมพ์พระสมเด็จและพิมพ์รูปเหมือนสมเด็จพระพุฒาจารย์โต ซึ่งประกอบไปด้วยพิธีทางสงฆ์และพราหมณ์รวมทั้งสิ้นสามวาระด้วยกัน วาระแรกประกอบพิธีพุทธาภิเษกทองฉนวนและผงมวลสาร หมายกำหนดการวาระแรกวันพฤหัสบดีที่ สิบหก กันยายน ปีพุทธศักราช สองพันห้ ห้าร้อยสิบสี่ พิธีการในส่วนนี้จัดทำขึ้นตามแบบขนบธรรมเนียมทั้งพิธีสงฆ์และพิธีพราหมณ์ มีการประกอบพิธีบวงสรวงอัญเชิญบารมีแห่งเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุฒาจารย์โตพรหมรังสี ทำพิธีบูชาฤกษ์ บูชาเทพยดา ประธานฝ่ายสงฆ์ พระราชธรรมพานี ประธานฝ่ายพราหมณ์ พระราชครูวามเทพมุนี พลเรือโท อุดมสุทัศน์ ณ อยุธยา ประธานกรรมการดำเนินงาน จุดเทียนถวายพระราชธรรมพานี ประธานฝ่ายสงฆ์จุดเทียนชัย วาระที่สอง ประกอบพิธีเททองหล่อ พระพุทธรูปประติมาจำลอง และรูปเหมือนสมเด็จพระพุฒาจารย์โต หมายกำหนดการวาระที่สอง วันเสาร์ที่ สิบแปด กันยายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสี่ พิธีการในวาระที่สองนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดช และสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินีนาถ ทรงเสด็จมาเททอง เป็นปฐมฤกษ์ตามกำหนดฤกษ์ เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบห้านาที และทรงปลูกต้นจันทร์หน้าหอพระไตรปิฎกด้วย วาระที่สาม ประกอบพิธีพุทธาภิเษก พระพุทธรูปและวัตถุมงคลต่างๆ หมายกำหนดวาระที่สาม วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า อันเป็นวันครบรอบ หนึ่งร้อย ปี แห่งการมรณภาพของเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุฒาจารย์โตพรหมรังสี พิธีพุทธาภิเษกจัดขึ้นตามขนบประเพณี ทั้งพิธีพราหมณ์และพิธีสงฆ์ ในวาระที่สามนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดช และสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินีนาถ ได้ทรงเสด็จพระราชดำเนินมาเป็นครั้งที่สอง เพื่อทรงประกอบพิธีพุทธาภิเษก และวางศิลาฤกษ์โรงเรียนพระปริยัติธรรม ณ วัดระฆังโฆสิตาราม ซึ่งในด้านพุทธคุณของพระสมเด็จวัดระฆังรุ่นอนุสรณ์หนึ่งร้อยปีนั้น โดดเด่นในเรื่องเมตตา ค้าขาย และแคล้วคลาดเป็นที่สุด
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่